วิญญาณในโรงพยาบาลจองโน The Ghost of Jongno Hospital ในย่านจองโน ซึ่งเป็นย่านที่มีชื่อเสียงในกรุงโซลเกาหลีใต้ มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน โรงพยาบาลนี้เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1960 และได้รับการขยายต่อเติมหลายครั้งในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ในช่วงหลายปีมานี้ โรงพยาบาลก็เริ่มมีเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนกลายเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่คนท้องถิ่น โรงพยาบาลแห่งนี้ ตั้งอยู่ในย่านที่มีความเก่าแก่ และมีอายุหลายร้อยปี ทำให้เป็นที่เชื่อกันว่าอาจจะมีประวัติศาสตร์บางประการ ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณหรือพลังงานจากอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ในช่วงปี 1990 โรงพยาบาลเริ่มมีการปรับปรุงและขยายพื้นที่ เพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น แต่ท่ามกลางการก่อสร้างและการขยายตัวนี้ กลับเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องผู้ป่วย หลายเดือนหลังจากการปรับปรุงครั้งใหญ่ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้ เริ่มมีเรื่องราวน่าสะพรึงกลัวเล่าให้ฟัง คนไข้หลายคนบอกว่า ในขณะที่พวกเขากำลังพักรักษาตัวในห้องผู้ป่วย พวกเขามักได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินไปมาในห้องแม้ว่า จะไม่มีใครอยู่ที่นั่น เมื่อพวกเขาหันไปมองก็ไม่พบผู้ใด บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงกระซิบในห้องที่ว่างเปล่า ซึ่งพวกเขาไม่สามารถระบุได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน บางครั้งเสียงนั้นคล้ายกับเสียงของผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และบางคนบอกว่า เห็นเงาร่างบางๆที่เดินไปมาในห้องในช่วงเวลากลางคืน แม้จะมีการตรวจสอบห้องแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ การเห็นวิญญาณของผู้ป่วยเก่า ในบางครั้งผู้ป่วยในโรงพยาบาลรายหนึ่งได้รายงานว่า เห็นชายหญิงสูงวัยคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียงของตน เธอไม่ได้พูดอะไรและมักจะหายไปเมื่อผู้ป่วยเริ่มพูดถึงเรื่องนี้กับพยาบาล หลังจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องในเวลานั้น และพยาบาลที่ทำงานในโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นชายหญิงคู่นั้นเลย การเห็นวิญญาณของผู้ป่วยเก่าในโรงพยาบาล จึงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับบางคนที่เคยเข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้ และในบางครั้งก็มีผู้คนที่เคยเสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้ ย้อนกลับมาเยี่ยมเยียนบรรดาผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเกิดขึ้นในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาล ที่ซึ่งพยาบาลหลายคนรายงานถึงเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ พยาบาลบางคนเล่าว่าเคยเห็นมือที่เย็นเยียบสัมผัสที่ไหล่ของพวกเขาในขณะที่กำลังทำการผ่าตัด แม้จะไม่เห็นใครยืนอยู่ข้างๆ พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงสัมผัสนั้น แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่พบใครในห้องผ่าตัด บางคนก็เล่าว่าเคยได้ยินเสียงของเครื่องมือการแพทย์ที่ทำงานเอง แม้ว่าจะไม่มีการผ่าตัดเกิดขึ้นในเวลานั้น และเสียงเหล่านั้นยังคงได้ยินแม้ จะมีการหยุดการทำงานของเครื่องมือทั้งหมดแล้ว นอกจากนี้ยังมีหลายคนที่เคยเห็นเงาผู้คนเดินผ่านหน้าประตูห้องผ่าตัด แม้ในขณะที่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องที่เปิดให้ใช้บริการในตอนนั้น เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดเกิดขึ้น เมื่อทีมงานทำการปรับปรุงพื้นที่ในส่วนที่เก่าแก่ของโรงพยาบาล พวกเขาพบป้ายเก่าที่มีชื่อและรูปภาพของผู้ป่วยที่เสียชีวิต ในช่วงก่อนที่โรงพยาบาลจะขยายตัว พวกเขาค้นพบว่าโรงพยาบาลนี้เคยเป็นที่พักพิงสำหรับทหาร ในช่วงสงครามเกาหลีในปี 1950 และมีทหารหลายคนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้ เมื่อค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาล พวกเขาก็พบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยจำนวนมากที่เสียชีวิต ในช่วงที่โรงพยาบาลยังคงเปิดให้บริการ เป็นสถานที่ดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม ซึ่งหลายคนเสียชีวิตโดยไม่มีครอบครัวมาดูแล หรือไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม หลายคนที่เคยทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้เชื่อว่า โรงพยาบาลนี้มีพลังงานที่ไม่สงบ และเชื่อว่าในบางครั้ง พลังงานเหล่านี้ได้กลายเป็นวิญญาณของผู้คนที่เคยเสียชีวิตที่นี่ พวกเขาเชื่อว่าเหล่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลนี้ โดยบางครั้งพวกเขากลับมา เพื่อแสดงออกถึงความทุกข์ทรมานที่พวกเขาประสบในชีวิต แม้ว่าจะมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง แต่บางคนก็ยังคงรู้สึกถึงความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเข้าไปในบางส่วนของโรงพยาบาลในยามค่ำคืน สิ่งเหล่านี้ทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่เป็นที่กล่าวถึง ในเรื่องของวิญญาณและพลังงานลึกลับที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน การพบเห็นวิญญาณในโรงพยาบาลจองโน จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องที่ยืนยันได้ จากประสบการณ์ของผู้คนที่เคยสัมผัสเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยตัวเอง